สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็จะพามาติดตามถังหมักรักโลกของเรานะคะ ที่ย่าจ๋าทำไว้ตั้งแต่ลงคลิปไปรอบนั้นเนาะย่าจ๋าก็เติมเศษอาหารไปพอย่าจ๋ากลับมาจาก ไปต่างจังหวัดย่าจ๋าก็ไม่ได้เติมเศษอาหารเนาะเนี่ยค่ะแกนทิชชู่ก็สามารถทิ้งลงไปได้เนาะ ถ้าจะให้ดีก็ทำให้เปื่อยหน่อยก็ได้ แต่เศษอาหารของย่าจ๋าเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะย่าจ๋าทำน้ำฟักข้าวแล้วก็ ใช้มะนาวใช้ใบเตยต้มน้ำอัญชันมะนาวอย่างนี้ค่ะย่าจ๋าก็จะมีเศษอาหาร อาจจะ สารอาหารอาจจะไม่เยอะเพราะว่าใบเตยเราก็ ต้มออกมาแล้วเนาะแต่ว่ามันก็จะมีเศษเปลือกฟักข้าวแล้วก็เศษผักอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเศษผักชายาเปลือกกล้วยเปลือกมะนาวแล้วก็จะมีเศษตะไคร้นะคะ ที่ย่าจ๋า เก็บไว้นี่เรามาเปิดดูกันนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่า เศษอาหารเขาก็ยุบตัวลงไป ยุบตัวลงไปเยอะเลยย่าจ๋าก็ไม่ได้เอาไม้มาคนเนาะ ย่าจ๋าหาอะไรคนก่อนนะหยุดแป๊บนึงนะคะ หาอะไรมาคน เนี่ยค่ะเศษอาหารที่ย่าจ๋าทำไว้เขาก็ได้ย่อยสลายไป เกือบหมดนะคะเนี่ยค่ะถือว่าถ้าเราจะเอาไปใช้งานก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าย่าจ๋ายังไม่เอาไปใช้งานค่ะ ก็คือจะทำไปเรื่อยๆเพราะว่าที่จริงถ้ามีแดดย่าจ๋าก็เอาไปเทได้เลยแหละ แต่รอบนี้ย่าจ๋าคงยังไม่นำไปใช้งานค่ะรอก่อน อันนี้ก็เป็นขี้วัวที่เขาย่อยสลายไปเนาะ มันใช้ได้แล้วเนาะเนี่ย แต่ย่าจ๋ายังไม่ใช้ค่ะเพราะมันเปียกมันไม่มีแดดจะตากเนาะตอนนี้ฝนตกหนักอยู่ ย่าจ๋าก็จะเลยว่าจะเทเศษอาหารเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะหนัก นะคะหนักนะคะทั้งน้ำทั้งอะไรที่ย่าจ๋าน้ำซาวข้าวบ้างนะคะ ค่ะก็จะเป็นเศษอาหาร ก็คือเป็นการกำจัดเศษขยะเศษอาหารเศษ ผลไม้เศษผัก เป็นขยะเปียกของเราเนาะจะได้ไม่ต้องไปทิ้งที่ถังขยะให้มันเน่าเหม็นเนาะ อันนี้ที่จริงอ่ะฟักข้าวที่ย่าจ๋าทำน้ำฟักข้าวอ่ะ ย่าจ๋าก็ขูดออกมาแบบนี้เนาะมันก็ยังไม่ย่อยดี แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเขาเปื่อยเร็วเปลือกฟักข้าวอ่ะเปื่อยง่ายแล้วก็เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ เป็นเศษตะไคร้ที่ย่าจ๋าเอามาทำกับข้าวแล้วก็ผักชายา ที่เอามาทำ นึ่งจิ้มน้ำลวกจิ้มน้ำพริกเนาะเศษตะไคร้ ก็ใส่ไปในนี้ได้เลย แล้วก็ย่าจ๋ายังไม่ได้เตรียมขี้วัวเนาะขี้วัวมันอยู่ในกระสอบย่าจ๋ายังไม่ได้เอามาเตรียมไว้เลยเพราะว่ากลับมาจากต่างจังหวัดยังไม่ได้ลงมือทำสวนอะไรเลยค่ะเคลียร์ในบ้านก่อนที่จริงก็เอาขี้วัวกบหน่อยนึงถ้าขี้วัวกบเสร็จก็ เศษใบไม้เอาเศษใบไม้แห้งกบก็ได้ค่ะไม่มีขี้วัว ก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติไปเนาะใบไม้แห้งก็ได้ ขี้วัวกบไปหน่อยนึงก็ได้ไม่ต้องเยอะนะคะแค่โรยบางๆเพื่อที่จะให้เขามีประสิทธิภาพในการย่อยหรือใครมี น้ำหมัก พวก EM อะไรก็ลงไปได้ค่ะนิดหน่อยไม่ต้องเยอะค่ะเดี๋ยวเขาก็ย่อยแต่ว่ามันจะลดกลิ่นเนาะจะให้ดีก็เอาใบไม้กบค่ะจะดีที่สุด แล้วก็ขี้วัวมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะใบไม้แห้งอย่างเดียวก็ได้ขี้วัวก็ได้แต่ตอนนี้ย่าจ๋าคือใบไม้แห้งไม่มีเลย เปียกหมด <laughs> ไม่แล้วมันสดย่าจ๋าเพิ่งจะตัดมายังไม่ได้เก็บกวาดสวนเนาะก็ดูอย่างนี้ไปก่อนเนาะถ้าเกิดเราทำอย่างนี้เสร็จก็ใบไม้แห้งกบ ขี้วัวกบค่ะก็โอเคนะคะถังหมักรักโลกก็ของย่าจ๋าใช้งานจริงนะคะเดี๋ยวอนาคตก็ย่อยสลายเดี๋ยวย่าจ๋าจะมาเปิดดูอัปเดตให้ดูด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ย่าจ๋าพาปลูกนะคะก็วันนี้ย่าจ๋าก็พามาเปิดอัปเดตถังหมักรักโลกของย่าจ๋าเนาะถังหมักเศษขยะเปียกในครัวเรือนนะคะ ช่วยกดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ